ก็กูว่ากูได้ตายแน่นอนนะเจอสองคน
โอ้ <laughs> อ้าวไปไหนอะกิจ อ้าวกิจหลุดกิจหลุด
โอ้ย เข้าไม่ถึง
เอ้ยพาราไซ
มาได้หรอ เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย
ตบตบ
เฮ้ยอยู่ล่างโอเค
โอ้โหแม่ง ช้างช้างช้าง
แม่งมาใจเอกูเนี่ยนะ บ้าไปละ
จะเรียนรอราชินีพิษ
เวลสองเองประเด็น
เอตัวนี้
ได้อีกดึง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 โซ่โซ่
เดี๋ยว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 อุ้ย
มีสามแล้ว
โอ้โห
สามตัว
ข้างบนเหลือหนึ่งตัว
มีตันด้วย
โอ้ตัวปลอม เอตัวปลอมเทตัวปลอม
ชิบหายละ
โหเสียดายว่ะไม่มีตัน
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
นั่นน่ะ
โอ้รอดเว้ย
โอ้ยโอ้ยเกือบไม่รอด
มากูมาไม่เอา
เอาเลย
เอาเลย
โอ้โห
กูไม่รอไม่รอเลยละติเลย เกลียดรอ
เอ้ยลลี่
เล่นแรลลี่มา ระวังนะ มันจะเอาคู่ <laughs> พลาดละแจ๋ว
ว่าเลยนะ
สวยอืม
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ไม่อยากจะลานะกูมาตอบเลย
เอาเหอะ
ฆ่าได้ฆ่า
ไว
ถ้าได้ค่าถ้าได้ไวเพราะเดี๋ยวแดนนี่มาซ้อน
ลลี่ลลี่หายอีกแล้ว
เออรีหายเลยรีหาย
นั่นน่ะ ได้นะเอาได้นะ
เอาเลยเหรอ
มีตันตั้งสามตัวเราอะ
ไปเร็ว
เอาเลยเลย ฆ่าเลยดึงเลย
อุ้ย
ป้อมเลย
โอ้ยเฮ้ยถอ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 ย
ถอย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 
มาจับดึงดึง
ไข
มาร์กไปแล้ว มาร์กหัวไปแล้ว โอ้โห
ดีมั้งหัวไว้ดิ
ถ่ายป้อมถ่ายป้อม
ถอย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 
ไหวอยู่ไหวอยู่เกมนี้ ตายเลยมึง
รถรถรถฟลารี่ฟลารี่ฟลารี่ไอ้แน่
เราลืมเลยเปล่าวะ เราลืมพาราไซหรือเปล่า
อย่าไปกลัว
ทำไมกันแม่ป้อมวะ
หาย
มันก็ดันเลยเนี่ยไม่ก็ดันเลยเนี่ย
ดันยาวเหรอ
ดันยาวดันยาวอะไรได้
ยาวได้อะไรยาว
ตันแม่งเลย
นี่กูยิงแม่งเลยกูบอกเลย
ตาย มาร์คหัวไปเลย
มึงเป็นแมลงกูเป็นไฟ
ชนะธาตุ จะโปเกมอน
เอ้ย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 แรลลี่ อุ้ยแน่
มีแฮนแล้วคิดว่าจะทำอะไรได้อะเอามดสิแฮน
เอาเอฟหมดเอฟหมดเอาเอฟหมด
เฮดเฮดเฮดหมด
ไม่ได้
กูเราวิ่งไป Hammer กู Hammer กู ใจเย็นใจเย็นใจเย็นกูมาแล้ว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 เบบี
อยู่นั่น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 
ไอ้แน่ครับ
โอ้
ไอ้ยิงเร็ว ล่อมัน
ล่อมัน ล่อมัน
อ้าวเฮ้ย
คู่จะออกไปแตะขอบฟ้า
เลือดกูเลือดกู
มาแล้วมาไฟมาแล้ว
ถอยถอยถอยให้ไวถอยให้ไว
มันจะจูบหน้ากู มันจะจูบหน้า
มันจะจูบมึงแล้วเนี่ย
ช้างเป็นสัตว์อนุรักษ์
ถอย
ช้างเป็นสัตว์กินเลือด
ไอ้ข้างบนเอาไงดีอะข้างบนอะเอลเก้าแล้วอะ
เวลเก้าเออแต่คนนี้เนี่ย
เฮ้ยโทษนะกูได้กี่ทีแล้ววะ
เอาละ โอ้
กูไม่อยู่จ้า กูไม่อยู่ในประเด็น
อุ้ยอุ้ยถอยถอยใหญ่
ยตอนนี้เลย
กลับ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 
ฝากลูกเมียข้าด้วย
กูก็จะตายตามมันเนี่ย
เก็บเลยเก็บเลย
เก็บสิ
เอ้ย กูไป
ทำไงมันได้
Is it too hot for you?
ปั๊ม
Double tap. Someone likes to get
เอาป้อมกลางป้อมกลางเปิด
ฮอนบิน
ปั๊มจำ
เย็ด
Triple kill.
โอเค
มันน้ำไม่มีมันน้ำไม่มีถอย
เฮ้ย มานาเครียดแล้ว
ต่อเลย
มาแล้วมาแล้ว
มึงงงอะ ก็ไม่รู้ดิกูก็เป็น carry ได้เหมือนกัน
เป็น carry ไปเป็น carry สำรองสำรองเยอะ
เอาด้ะ
ๆผมไม่ออก
Domination. Someone likes to get spanked.
ใครดีไม่ดีไม่รู้
มาหัว
I like it.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ทำอะไรกูวะ เชี่ยโดนได้วาย
Don't stop now.
ไอ้เหี้ยโดนสต็อปดาวน์แล้ว
โดนตบแล้ว
วิ่งไว วิ่งไว มานาไม่พอ
เอ้ย
นี่ก็แบบเราตบเราอ่ะ
แล้วกูบอกมีมานาขออีก400
เฮ้ย ไม่ต้องฟังบอยกูอ่ะ ใหญ่แล้วอ่ะ
<laughs>
แต่กูก็เกือบตายเมื่อกี้เลยเหลือ60
เฮ้ยก็แบบเขาขอยอมแพ้แล้ว
ชนะแล้ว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 เฮ้ยไม่มีใครอยู่พี่ไม่มีใครอยู่ โอ้โห
อ๋ออ้าว ทำไมไม่เล่นกูต่อวะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ววิ่งมาแล้ว
โอ้โห
มา
ต่อดิ
Don't stop now.
เฮ้ยแบบแต้มอ่ะ นี่อันติไม่ใช้นะเมื่อกี้อันติไม่ได้ใช้นะยา
ยอมแล้วกันนะ
แพ้ไปเถอะ แพ้ไปเถอะ
นี่พี่เคไม่ได้ใช้เลย
ป้อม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 
อ้าว
โอ้ จะกินมด เสียได้นะ
โอ้ย
แกมแบบหำมานะ
โอ้ยเขิน ชีพมันโคตรเหี้ยเลย
แล้วมันดีมากกูถ่ายได้ด้วยนะ
แล้วเพนกวินก็น่ารักดีว่ะเฮีย
กูแบบกูดูแล้วกูแบบเละมากอ่ะ
แล้วก็ไม่ ดูด้วยนะ กระโดดไปสามารถอยากกระโดดเล่นมากระวังโดดไปแล้วที่